สนับสนุนโดย หมูแดดเดียวสุมหัว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี สนใจสั่งซื้อ LINE แอดสุมหัว
สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับที่นี่ลูกทุ่งครับ เพชร คฑาวุธ เผยสาเหตุที่ “แอ้ม ชลธิชา” มองหน้าในฉากนี้ เป็นศิลปินมากความสามารถสำหรับเพชร คฑาวุธ ศิลปินแกรมมี่โกลด์ที่ล่าสุดใน MV เพลงคองเพลิน งานจากต่ายอรทัย ไผ่พงศธร อัลบั้มปลายปากกาตราครูบ้านนอก เพชรได้มีโอกาสถ่าย MV ในเพลงดังกล่าว คู่กับ “แอ้ม ชลธิชา” โดยในฉากแอมได้มีการมองมาที่หน้าเพชร คฑาวุธ ซึ่งเพชร คฑาวุธได้มีการนำภาพดังกล่าวมาโพสต์ พร้อมข้อความระบุว่า เพชร พี่ผู้กำกับทำไมแอมต้องมองหน้าผมแบบนี้ด้วยครับ ผู้กำกับตอบว่า อ๋อ แอมเห็นยุงมันเกาะอยู่บนหน้าเอง แอมกำลังคิดว่าจะเอาเลยดีไหม <laughs> หลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิ เพราะพระเอกหล่อค่ะ นางเอกจึงต้องมอง ช่างเจรจาเนาะลูกชาย ที่เขามองเพราะใน MV น้องแอมเขาห่วงใยที่พี่เพชรต้องไปทำงานไกลกัน น้องเขาเป็นห่วง คนรักกัน ใจผูกพันต่อกัน จึงมองด้วยความรักความห่วงใยในสายสัมพันธ์ตลอดกาลค่ะ นั่นสิทำไมน้องแอมต้องมองน้องเพชรด้วยได้คำตอบเมื่อไหร่บอกด้วยนะน้องเพชร เป็นน้องแอมตบแก้มเลย แล้วบอกว่ายุงตัวเมียค่ะ ตัวใหญ่ด้วย ตบเสียเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเอาคืนพี่ชายค่ะ น่ารักมากค่ะ น้องเพชรคนนี้แม่แม่แม่ถึงรักนะคะสำหรับโปรเจกต์อัลบั้มแห่งปี ปลายปากกาตราครูบ้านนอกนำทีมโดย มนแคน แก่นคูน สิริพรอำไพพงษ์ต่ายอรไทย ไผ่พงศธรเสถียรธรรมมือ เบียร์พร้อมพงษ์ตรีชัยนรงค์ เวียงนฤมล เจมส์จตุรงค์กีตาร์นิพาพร เฟิร์นกัญญรัตน์รวมถึงศิลปินรุ่นใหม่อย่างปลายกนกพร “แอ้ม ชลธิชา” กั้มสุภเชษฐ์แบม พิชยานิน และเพชร คฑาวุธ แค่เห็นรูปและชื่อศิลปินก็ชวนขนลุกและชวนติดตามมากๆเลยนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารจากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ Mr. News ที่นี่ลูกทุ่งรายงาน